ตอนนี้เรากำลังลอดอุโมงค์ดงอู่ผึ้งนะครับ
เชียงใหม่แล้วนี่
แอดมินไม่ได้ลอดมานานแล้วนะครับ ส่วนมากไปวนอยู่ข้างบน ทางโค้งในอุโมงค์ เบื่อเมื่อกี้ เวิร์ม
เชียงใหม่
เดี๋ยวต่อไปแยกโน่นหงทองนี่อย่างกะ
เฮ็ดคือกัน
เทศคือการปุ่นฮ้อน ทางไปพิบูล
ร้านนี้เช่าขายของ
แมคโครอุบล
ขายของมาได้เช่า
เราก็ไม่ได้มานานนะครับแมคโครอุบล อำนาจเจริญเขาเปิดใหม่ในแมคโครทั้งโลตัสเหมือนกัน
เอากับบริษัทเดียวกัน
ยินดีต้อนรับ
ที่คนที่ขายไปช่วยข้างนอกขนม
แม่ไปกินเย็นตาโฟอยู่
ก็ไม่ได้กินไม่ได้กิน